สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมและเรามีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ง่ายๆเพียงแค่ส่งประเด็นคำถามของท่าน มายังอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แล้วครับ เราจะนำคำถามของท่านมาร่วมพูดคุยในรายการอย่างแน่นอน และวันนี้ครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้มีคำถามที่อาจจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความชัดเจนหรือความมั่นใจในการตอบคุยตอบคำถามกับเพื่อนๆนะครับ เขาบอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ยเขาไปทานข้าวแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ
ค่ะ
เพื่อนก็ถามว่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ เขาก็บอกว่าพอจะตอบว่ากิฟฟารีนเนี่ยก็กลัวเพื่อนจะตกใจ แล้วก็กลัวว่าเพื่อนจะเดินหนี ท่านที่ถามมาเนี่ยก็เลยเลี่ยงตอบไปบอกว่าอ๋อตอนนี้กำลังทำอาชีพอิสระหรือทำงานอิสระอยู่ ปรากฏว่าพอตอบไปแบบนี้คุณหมอ เจอเพื่อนสวนกลับมาเลย อิสระคือยังไง คือยังไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ยเหรอ อิสระคือไม่มีอาชีพเหรอ เขาก็อึ้งไปเลยเหมือนกัน เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงเนี่ยทางที่ดีเขาควรจะตอบคนที่ถามหรือตอบเพื่อนๆว่าตอนนี้ปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยควรตอบยังไงดีครับคุณหมอ
เดี๋ยวลำดับคำถามนะคะให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ไปเจอเพื่อน
ครับ
และเพื่อนเป็นคนถามเรามาว่ากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ครับ
นะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอสถานการณ์อย่างนี้ หมออยากจะแนะนำว่าให้ตอบไปเลยค่ะว่าตอนนี้กำลังทำธุรกิจกิฟฟารีนอยู่
ครับ
แล้วก็ยิ้ม
ครับ
นะคะ อย่าต่อด้วย เนี่ยก็เลยอยากจะมาชวนเธอ แบบนี้จะทำให้เขาเนี่ยถอยสิ่งที่คุณกลัวจะเป็นจริง
อ่า ครับ
ถ้าเกิดคุณรู้เขาทันทีที่คุณตอบนะคะอย่าลืมว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดินไปหาเขาแล้วบอกแล้วก็ชวนเขา
ครับ
แต่เป็นเพราะว่าเพื่อนถามมาว่าคุณทำอะไร
ครับ
ตรงกันข้ามค่ะ คำตอบที่บอกว่าทำธุรกิจอิสระเนี่ยกลับจะดูน่าสงสัย น่ากังวล
อืม อืม
นะคะ จนเจอคำถามที่ว่าอิสระคือไม่มีอาชีพเหรอเนี่ยมากกว่านะคะ
ครับ
อยากให้คุณภูมิใจนะคะ คุณพูดไปได้เลยค่ะ แต่ว่าพูดในลักษณะที่เราเนี่ยตอบคำถามเพื่อน ไม่ได้พูดในลักษณะที่เรียกว่าวันนี้แหละตั้งใจจะมาชวนพวกเธอให้หมดนะคะถ้าเกิดคุณพูดด้วยลักษณะนิ่งๆยิ้มๆ
อืม
ทำธุรกิจกิฟฟารีนอยู่ แล้วคุณก็ทิ้งช่วงไปพูดคุยเรื่องอื่นอยู่ คนเนี่ยเขาอาจจะมีหลายๆอย่างที่เป็นปฏิกิริยากลับมานะ
ครับ
เช่น เหรอ แล้วมันเป็นยังไงล่ะ เป็นต้น หรือสอง
ครับ
เออ ฉันเคยใช้อันนี้อยู่ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะซื้อที่ไหน เป็นต้น
ครับ
นะคะ หรืออาจจะถามเลยว่า เอ้ย ดีเหรอ พวกนี้เห็นเขาว่ามันหลอกกัน ทั้งหมดนี่เป็นบวกนะ
ครับ
นะคะ เมื่อไหร่มีคำถาม เมื่อนั้นเป็นบวก แต่มันไม่ได้มาจากการที่คุณเริ่มไปรุกเขาก่อนไงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อแรกนะคะ ขอให้มั่นใจแบรนด์ของ Giffarine ตอนนี้เนี่ยดีนะคะ
ครับ
นะคะ เอ่อ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขายอมรับเราทีเดียวว่าเราเป็นแบรนด์ที่กระจายสินค้าอย่างแท้จริง ไม่ได้ระดมทุน ไม่ได้ไปหลอกให้คนมาเสียเงินเสียทอง หรือว่าไม่ใช่แบรนด์ที่ได้ชื่อว่า เอ่อ ส่งคนไปเที่ยวกดดันคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณภูมิใจแล้วก็รักษาความเป็นเพื่อนนิ่งๆเอาไว้นะคะ แล้วหมออยากให้คุณรอฟังคำตอบจากเพื่อนด้วยซ้ำไปว่าเมื่อคุณตอบว่าคุณทำ Giffarine แล้ว โดยไม่ชวนเขาเลยเนี่ยนะคะ เขามีคำถามอะไรกลับมา
ครับ ในขณะเดียวกันโดยเฉพาะถ้าเป็นเพื่อนนะครับคุณหมอ
ค่ะ
เรายิ่งไม่ต้องกังวล
ใช่
ว่าเขาจะเดินหนีหรือเขาจะมองเราไม่ดี เพราะว่านั่นคือเพื่อนของเราถูกไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บางครั้งการตอบอาชีพอื่นด้วยคำพูดที่อาจจะฟังดูสวยก็จริงนะฮะ แต่ในที่สุดก็มาตามด้วยอันนี้เพื่อนก็จะนึกในใจทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
ถูกต้องค่ะ
นะครับคุณหมอ อันนี้คืออีกมุมนึงที่เราอาจจะไม่คาดคิดว่าบางทีเพื่อนอยากจะให้เราพูดมาซะตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไป
ถ้าเป็นหมอนะ นั่งคุยกันเนี่ยในโต๊ะนะคะ
ครับ
ถามว่าทำอะไร อ๋อ ทำ Giffarine อยู่ แล้วก็ยิ้มทานอาหารต่อแล้วเธอล่ะทำอะไร
ครับ
แล้วเธอล่ะทำอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
มีลูกกี่คนแล้ว คนเขาอาจจะรู้สึกเลยว่าคุณไม่ได้ชวนเขาเลยนะ
ครับ
แล้วเขาอาจจะอยากจะถามจริงว่าไอ้ที่คุณทำน่ะ คุณทำยังไง มันคืออะไรเหรอจริงไหม
อืมใช่ครับ
เป็นบวกมากกว่านะคะ
ครับ ในขณะเดียวกันที่คุณ คุณหมอได้บอกไปแล้วว่า ลักษณะของคนเนี่ยบางครั้งจะทำให้เราไม่กลัวกับการตอบคำถามด้วย ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ท่านที่ถามมาเนี่ยอาจจะมีจินตนาการว่าอุ๊ยเกิดตอบไปแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินหนี
แตกฮือกันไปหมดอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
อ่านี่คือนี่คือจินตนาการที่เราเองอาจจะรู้สึกว่างานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยไปรบกวนใครหรือเปล่า
ใช
แปลว่าเราอาจจะยังไม่เข้าใจถึง
่
เอ่อ เขาเรียกว่าแก่นของลักษณะการทำธุรกิจหรืออาชีพที่เรากำลังทำอยู่จริงๆใช่ไหมครับคุณหมอ
อยากให้คุณคิดว่านี่คืออาชีพ
ครับ
แล้ววันนี้เรามาเลี้ยงรุ่น
ครับ
นะคะ เพื่อนถามมาเราตอบเพื่อน เรายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
เราถามเพื่อนว่าเพื่อนทำอะไร ดูหน้าตาแล้วเนี่ยยังไม่มีคำถามส่งกลับมา คุณก็ยังไม่ต้องพูดเรื่อง Giffarine ต่อแต่คุณได้ตอบเขาแล้วค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
หรือแม้กระทั่งหลายๆคนวันนี้เขาก็ใช้เทคนิคทางอ้อมคุณหมอ
ค่ะ
การมีนามบัตร อ่า นามบัตรเนี่ยมันอาจจะทำให้ช่วยพูดบางอย่างแทนเรา แต่ว่าก็เป็นนามบัตรที่ ที่ดูแล้วเป็น business หน่อยนะครับคุณหมอ
แต่ไม่แนะนำให้แจกนามบัตรเพื่อนนะคะ
อ่ากับเพื่อนคงไม่ได้แจกครับ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนที่เลี้ยงรุ่นกันเนี่ยจะไม่ให้นามบัตรกันหรอกยกเว้นว่ามีการขอ
ครับ ใช่
นะคะ การแจกนามบัตรเนี่ยมันเหมือนกับการบอกว่านี่ฉันกำลังจะเริ่มชวนเธอละ
ครับ
และหลายๆคนก็จะรีบหดไปรีบหนีกลับอะไรอย่างนี้นะคะอยากให้ยิ้มยิ้มสดใส
ใช่ ครับ
แล้วก็บอกเพื่อนว่าทำ Giffarine อยู่ แล้วเธอล่ะทำที่ไหนมีลูกกี่คนแล้ว
อ่า
เป็นยังไงบ้างที่จังหวัดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พูดให้เหมือนเพื่อนคนนึงเจอเพื่อนร่วมรุ่นที่ดีใจที่ได้เจอกัน
ครับ
นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาถามมาเนี่ยคุณค่อยตอบต่อ
ครับ
นะคะ
และที่สำคัญนะครับ โอกาสทางการตลาดเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เราจะเจอเพื่อนตอนไหน ตอนออกจากบ้านเราจึงจำเป็นต้องดูดีทุกวันด้วยนะครับเพื่อทำให้เขาเกิด
ค่ะ
เขาเรียกว่าประเด็นในการพูดคุยกันมากขึ้นด้วย
เขาบอกว่างานเลี้ยงรุ่นเนี่ยสร้างธุรกิจได้เยอะมากนะคะโดยเฉพาะงานของเรานะคะถ้าเผื่อคุณเนี่ยดูสวยขึ้น
ครับ ครับ
ดูสาวขึ้น
ครับ
ดูเด็กลงนะคะ
ครับ
รูปร่างก็ดีขึ้น ผิวพรรณก็ดีขึ้น และยิ่งคุณตอบเพื่อนด้วยความภาคภูมิใจว่าคุณกำลังทำ Giffarine อยู่เนี่ย แล้วคุณดีขึ้นจริงๆเนี่ย เดี๋ยวคำถามดีๆตามมาอีกเยอะมากเลยนะคะ
อืม ครับผม เอาละครับ วันนี้ได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหน้าคำถามและคำตอบดีๆจะมีอะไรบ้างต้องติดตามกันต่อไป แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ